ผลการปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกบัญชามีบุญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต พันตำรวจโทจรูญวิเชียรบรรจง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต แต่งตั้งข้าราชการตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งหมด หก นายประกอบด้วย หนึ่ง พันตำรวจโทฉัตรติชัยขาวขำสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตหัวหน้าชุด สองร้อยตำรวจเอกกุมารภูลเอียด รองสารวัตรป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตรองหัวหน้าชุด สามร้อยตำรวจเอกวิรัตดำช่วยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตรองหัวหน้าชุด สี่ร้อยตำรวจเอกบุญปลูกพดุงธรรม รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตประจำชุด ห้า ดาบตำรวจณรงค์เรืองฤทธิ์ผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่จราจรสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตประจำชุด และ หกสิบ ตำรวจเอกธีรวัฒน์เอียดชุมผู้บังคับหมู่ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีบรรพตประจำชุด ได้จัดทำแผนปฏิบัติงานมีความสอดคล้องกับแนวทางการปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์ของตร.ชุดปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์ได้คัดเลือกพื้นที่เป้าหมาย ห้า หมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง บ้านสะพานยางตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง สอง หมู่ที่ สาม บ้านม่วงตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง สาม หมู่ที่ สี่ บ้านเขาย่าออกตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง สี่ หมู่ที่ หก บ้านวังบากตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง ห้า หมู่ที่ เจ็ด บ้านโพรงงูตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง มีปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการปฏิบัติตามแผนและคำสั่งที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในการร่วมกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์มีความรู้ความสามารถความประพฤติ และระเบียบวินัยดี ผู้ปฏิบัติงานผ่านการฝึกอบรมเช่นหลักสูตรงานชุมชนสัมพันธ์ หรือการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความเป็นผู้นำไหวพริบปฏิภาณดีใช้กริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน มีมนุษยสัมพันธ์ดี เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีการใช้แอปพลิเคชัน สื่อสังคมออนไลน์ ในการติดต่อประสานงานกับประชาชน ได้เป็นอย่างดี การประชาสัมพันธ์หน่วยงานการบรรยายให้ความรู้ด้านต่างๆให้กับประชาชน ผลการปฏิบัติราชการประจำปีตามแบบของตร.อยู่ในเกณฑ์ดี มีการดำเนินโครงการกับหมู่บ้าน ชุมชนเป้าหมายตามขั้นตอนการปฏิบัติงานมวลชนสัมพันธ์ได้อย่างเป็นรูปธรรมยึดหลักเจ็ดขั้นตอน ประชาชนให้ความร่วมมือในการใช้แอปพลิเคชัน เพื่อประสานการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดี มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆเพิ่มเติมจากสื่อที่ตร.แจกจ่าย ประชาสัมพันธ์ต่อกลุ่มมวลชนต่างๆ ประชาสัมพันธ์ผ่านแผ่นพับ ประชาสัมพันธ์ผ่านวิทยุกระจายเสียง
ประชาสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรศรีบรรพต นะครับ ตามคำสั่งของทางนายอำเภอนะครับในการตั้งคณะทำงาน
ประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีการจัดตั้งแฟ้มข้อมูลตรงตามหมู่บ้านเป้าหมายที่ชัดเจน ข้อมูลส่วนบุคคล จำนวนเพศ และการประกอบอาชีพผู้นำทางธรรมชาติ ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครของหมู่บ้าน มีข้อมูลแสดงที่ตั้งสถานที่สำคัญ เช่น สถานที่ราชการวัด มัสยิด สถานที่ท่องเที่ยวและอื่นๆ มีการจัดทำแผนที่เดินดินของหมู่บ้านเป้าหมาย มีการจัดเก็บข้อมูลของกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ตามหมู่บ้านเป้าหมาย เช่นบุคคล พ้นโทษ ผู้ที่ไม่มีอาชีพแน่นอน คนต่างถิ่น ผู้มีอิทธิพลทางบวก และทางลบของหมู่บ้านเป้าหมาย มีเอกสารอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ประกอบการดำเนินการ การประชาสัมพันธ์ การเข้าร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน
ทำเรื่องบำบัด อ่าไม่ อ่าตัวจ่าเชิญตัวจ่าเชิญนะ
จัดทำโครงการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานีตำรวจ ผลการดำเนินการเป็นรูปธรรม และสามารถเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมาย สนับสนุนส่งเสริมอบรมให้ความรู้แก่ประชาชน ในการดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินการเป็นรูปธรรม และสามารถเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนในหมู่บ้านข้างเคียงได้ มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานภาพอาชญากรรม ยาเสพติด ความขัดแย้งเพื่อทราบสภาพของปัญหา มีการจัดทำป้ายเตือนภัยในหมู่บ้าน ชุมชน จุดเสี่ยง มีการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมกับชุมชน ร่วมกับฝ่ายปกครองส่วนราชการอื่น ภาคเอกชนในการช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับผู้นำศาสนา ผู้นำธรรมชาติ ผู้นำทางความคิด ร่วมกับอาสาสมัคร ภาคประชาชน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น